บุตรของม้าอรนภาค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ค่ะ พิธีกรฝีปากกล้าแห่งวงการไทย กับม้าอรนภา ที่สร้างชื่อเสียงและมีผลงานในวงการอย่างมากมายค่ะ ปัจจุบันคุณม้าอรนภาเนี่ยพักงานวงการและหันไปทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายของ แต่เธอไม่เคยย่อท้อ เดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ล่าสุดเองเนี่ยเจ้าตัวก็ได้กลับคืนสู่วงการอีกครั้ง แต่ไม่ได้มาในฐานะพิธีกรนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เองเธอกลับมาในฐานะอาชีพที่เธอถนัดเป็นอย่างมากค่ะ ก็คือครูสอนบุคลิกภาพว่าที่นักแสดงหน้าใหม่นั่นเอง จะก้าวเข้าสู่วงการเนื่องจากสั่งสมประสบการณ์ไว้มาอย่างยาวนาน เธอได้โพสต์ภาพบรรยากาศนะคะ เป็นการโพสต์บรรยากาศขณะที่เวิร์กช็อปกับน้องๆ เป็นนักแสดงหน้าใหม่ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มีงานทำนะ สอนบุคลิกภาพน้องๆ ที่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เข้าสู่วงการ นอกจากเธอจะหวนคืนสู่จอและหลายวงการแล้ว เชื่อว่าทุกท่านยังไม่ทราบว่าเธอคนนี้มีบุตรด้วยนะคะ บุตรคนที่ว่าก็เป็นบุตรบุญธรรมของเธอนั่นเอง ซึ่งทางด้านของม้าอรนภาได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมให้ได้เห็นกัน นี่ก็เป็นโฉมหน้าของบุตรสาวและบุตรชายที่ตนนั้นดูแลมากว่า 8 ปี ตามโครงการแม่อุปถัมภ์และได้เล่าความรู้สึกตลอด 20 ปีที่เป็นแม่ โดยม้าอรนภาเล่าว่า 20 ปีที่เป็นแม่ทำตามโครงการแม่อุปถัมภ์ของ YWCA วันนี้เนี่ยเป็นวันแม่ซึ่งได้พบหน้ากับน้องๆ เมื่อพวกเขาแข็งแกร่งยืนหยัดด้วยตัวเองได้ก็จากไปช่วยที่บ้านทำมาหากินหรือไม่ก็หายไปโดยไม่รู้เหตุผล งานนี้ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับการทำความดีในครั้งนี้ด้วยค่ะ